ครับคุณ
พี่มงคลคะมาอัปเดตภาวะตลาดกันหน่อยไหมคะเริ่มจากภาวะตลาดก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อยไปไล่ปัจจัยละกันค่ะว่าแนวโน้มตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างทำไมวันนี้ตลาดหุ้นแดงอีกแล้วคะ
เดี๋ยวขอแชร์หน้าจอนิดนึงนะฮะตรงนี้
ได้เลยค่ะ
ได้เลยค่ะ
จริงๆของเราค่อนข้างชัดเจนฮะเราให้ขายในเมื่อวานแล้วเพราะว่า คนที่ดูเทคนิคน่าจะเห็นภาพชัดเจนก็คือเรื่องของการทำฟอร์มบางคนบอกเป็น head and shoulder ก็แล้วแต่จะเรียกนะแต่มันก็ไม่ผ่านนะแล้วก็เท่ากับว่าเซตรอบนี้เนี่ย
อืม
ก็ยังไม่สามารถที่จะทะลุ downtrend line ขึ้นไปได้ นะครับอันนี้คือสิ่งที่เราเจออยู่นะครับก็เมื่อวานก็เลยต้องขายแต่เมื่อวานกันแล้ว
ค่ะ อืม
แล้ววันนี้ก็มาเจอจริงๆเมื่อวานนี้มันมีสถานการณ์ตัวหนึ่งขึ้นมาแต่ว่าผมไม่ค่อยเห็นมีใครพูดกันในตอนเช้าก็คือเรื่องของ ในฝั่งตะวันออกกลางครับซึ่งมีกรณีของคุณอิสมาอิลฮานิเยเนี่ยตรงนี้ที่ถูกลอบสังหาร
ค่ะ อืม
แล้วอิหร่านก็บอกว่าจะตอบโต้อันนี้เป็นจริงๆแล้วเป็นเรื่องที่ค่อนข้างใหญ่นะ
อืม
แต่ว่าตลาดเองเมื่อวานนี้ไม่ได้อะไรเลยแต่พอวันนี้ก็กลายเป็นว่าตลาดก็ยังไม่ได้สนใจมากเท่าไหร่แต่ว่า
ค่ะ
ตลาดไปเจอเรื่องของตัว ผลประกอบการของพวก Intel พวก Apple พวกอะไรพวกนี้แล้วรู้สึกผิดหวัง
อืม
อืม
อีกอย่างหนึ่งคือตัวเลขเศรษฐกิจของตัว อเมริกาที่ออกมาก็ไม่ค่อยดี
ค่ะ
นะครับแล้วก็ทำให้คนนั้นกลัวกันก็มีการขายหุ้นกันออกมานะครับเพราะฉะนั้นเท่ากับว่าวันนี้กลายเป็นว่า สัญญาณเมื่อวานสัญญาณโทษทีเมื่อวานสัญญาณตลาดหุ้นไทยนั้นเนี่ยมันเป็นสัญญาณลบมาตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
อืม
อืม
พอวันนี้ปุ๊บมาเจอต่างประเทศทั้งเรื่อง กำไรตลาดกำไรหุ้นนะครับของอเมริกาตัวเลขเศรษฐกิจ
ค่ะ อืม
นะครับแล้วก็เรื่องตะวันออกกลางบวกเข้ามาอีกนะครับก็เลยกลายเป็น ลงกันใหญ่เลยฮะแล้วญี่ปุ่นก็ลงค่อนข้างหนักเพราะญี่ปุ่นเองนั้นเนี่ยก็มีการปรับนโยบายการเงินแล้วก็ดูเหมือนว่าการขึ้นดอกเบี้ยของญี่ปุ่นในรอบนี้เนี่ย ค่อนข้างแรงก็เลยกลายเป็นว่าหุ้นญี่ปุ่นนั้นตกค่อนข้างแรงเมื่อเทียบกับคนอื่นเขา
อืม ค่ะ
1,800 จุดแล้ว 4% เกือบ 5% แล้ว
อืม
sentiment นี้มันรวนไปหมดเลยทั้งเอเชียแล้วก็เกิดการขายขึ้นของไทยเนี่ย มันเคยถูกชี้นำด้วยหุ้น บางกลุ่มอย่างเช่นวันก่อนหน้านู้นไปชี้นำด้วยหุ้นโรงไฟฟ้า
ค่ะ
แล้วก็มีกลุ่มนู้นกลุ่มนี้อะไรมาเกี่ยวพันเยอะแต่พอวันนี้ก็คือไปหมดครับวันนี้ก็ไปหมดนะครับ
อืม
นี่คือภาพใหญ่ๆตลาดครับเพราะฉะนั้นถ้าเป็นผมมองว่ามองยังไงถ้าดูจากตรงนี้แล้วเนี่ยก็หมายความว่าตลาดน่าจะอยู่ในโหมดของการจบการ correction
อืม
จบนะจบการ correction นะครับก็คือไม่ผ่านต้านนี้นั่นหมายความว่าคุณต้องกลับมาดูที่1310ใหม่ว่า1310ซึ่งเป็นแนว
ค่ะ
support ตรงกลางเส้นนี้จะอยู่หรือเปล่าถ้าอยู่ก็อยู่ไปแต่ถ้าไม่อยู่เนี่ยคุณก็ลงไปนั่งมอง1288อีกครั้งหนึ่ง เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็กลายเป็นว่า
อืม
ตลาดก็กลับมาต้องระวังกันอีกรอบหนึ่งแต่ถือว่ารอบนี้มีการ rebound ได้ค่อนข้างได้ใจนะครับ40จุด
อืม
แล้วก็เป็น40จุด ของทุกๆรอบด้วยคือ ตลาดเราอ่ะมันวิ่งอยู่ในขาลงมาอย่างนี้ประมาณ1ปีกับอีก7เดือนทุกๆครั้งที่มันจะ
ค่ะ
ทำ low แล้วมัน rebound เนี่ยทุกๆครั้งที่ rebound เนี่ยมันจะ rebound ประมาณ40จุด
อืม
อืม
ส่วนใหญ่ประมาณนั้น30บ้าง40บ้างอยู่ประมาณนั้นแต่รอบนี้ค่อนข้างเยอะครับ40จุดเลย
ค่ะ
แล้วก็จบเลยโอ้โหแบบบางทีก็งงนะโอ้โห คุณเล่น40จุดจริงๆเลยเหรอ
อืม
แล้วก็ปัจจัยลบก็เข้ามาพอดีกันอีก
อืม
ค่ะ
มันก็เลยกลายเป็นว่าจบประมาณนั้นมันในมุมมองของผมเองแล้วเนี่ยปัจจัยพื้นฐานหรือข่าวสารวันนี้ก็ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ค่ะ
อืม
นะครับแล้วก็ตัวเทคนิคเองก็ไม่ค่อยสวยด้วย
ค่ะ
นะครับนี่คือภาพใหญ่ๆครับ
กำไรบริษัทจดทะเบียนล่ะคะพี่มงคลคะซึ่งตอนนี้กำลังทยอยประกาศกันอยู่มาเราคาดหวังได้มากน้อยแค่ไหนคะในช่วงของงบไตรมาส2
โอเคค่ะ
กำไรตลาดเนี่ยจริงๆแล้วออกมาดีนะไตรมาสนี้กำไรตลาดน่าจะอยู่ประมาณ 270,000 จริงๆก็ถามว่าขนาดไหนไตรมาสที่แล้วก็ 270,000 นะไตรมาสนี้ก็ผมพยายามจะเปิดให้ดูไตรมาสที่แล้ว 270,000 ไตรมาสนี้ก็ 270,000
ค่ะ
อืม
นะนี่ ประมาณใกล้ๆกันนี่คือไตรมาสที่1นี่คือไตรมาสที่2ใกล้ๆกันครับ
อืม
ใกล้ๆกันงบแบงก์ออกมาก็ ใกล้เคียงกับคาดไม่ได้ต่ำมาก
ค่ะ อืม
Energy พวกนี้นี่ก็ส่วนใหญ่ก็น่าจะต่ำกว่านะครับต่ำกว่าคาดกัน
อืม
แล้วก็โดยรวมๆก็ถือว่าไม่ได้เลวร้ายอะไรมันแต่ผมอยากจะบอกว่า แม้ว่ากำไรตลาดเองเนี่ยในครั้งนี้จะสูงแบบขัดตาผมมากว่า ขณะผมนั่งทำตัวเลขมาเนี่ยมัน 270,000 เนี่ย
ค่ะ
ผมก็ยังรู้สึกค้านในใจว่ามันจะ 270,000 ได้ยังไง
ทำไมล่ะคะ
ผมคิดว่าไม่ถึงอะใจผมอะผมคิดว่าไม่ถึงใจผมคิดว่า
อืม
210,000 220,000 ก็เยอะแล้วนะสำหรับไตรมาสนี้แต่มันทำไมมีการ
อืม อืม
survey กันถึง 270,000
อืม
แต่อย่างว่าครับมันมีเวลาอีกประมาณ10กว่าวัน
ค่ะ
ซึ่งตัวเลขที่นักวิเคราะห์มีการประมาณการเนี่ยมันอาจจะมีการ
อืม
adjust ไปเรื่อยๆ
อืม
ก็ได้เพราะเดี๋ยวเราไปดูตัวเลข
อืม
final ว่าเขาคาดกันเท่าไหร่แต่ว่าผมเชื่อว่าไม่น่าถึงตัวเลขนี้
ค่ะ
ค่ะ
แต่สิ่งที่ต้องจับตาดูในไตรมาสที่2นะครับ ก็คือเราเคยกังวลมาอยู่แล้วว่าปีนี้เป็นปีที่เรียกว่า ไม่ใช่เผาจริงนะคือปีของการลอยอังคารและรอบนี้แล้วก็หุ้นตัวไหนเนี่ยที่ล้มแล้วเนี่ยไม่มีโอกาสลุก ซึ่ง
ค่ะ
อืม
อันนี้ผมกังวลมาตั้งแต่ต้นปีนะมันจะเป็นลักษณะนี้คือ
อืม อืม
ปีแห่งการลอยอังคารกับเรื่องของการ ล้มแล้วไม่สามารถลุกได้เพราะว่ามันจะถูกเหยียบซ้ำ คือผมว่าต้องดูในเชิงคุณภาพครับผมอยากให้นักลงทุนเนี่ย ในไตรมาสนี้เนี่ยอยากให้ใส่ใจกับ คุณภาพของกำไรอย่าดูที่กำไรอย่างเดียวดูคุณภาพของกำไรว่า
อืม
มันมีคุณภาพที่เรียกว่าแย่ลงไหมหรือมีรายการพิเศษแบบแปลกๆเยอะไปหรือเปล่าหรือมีอะไรที่เรียกว่าบ่งชี้ว่าหุ้นตัวนี้
อืม ค่ะ
จะไม่รอดหรือจะมีปัญหา
อืม
เพราะว่าปีนี้จะเป็นปีที่
ค่ะ
ผมเชื่อว่าหุ้นที่อ่อนแอเนี่ยที่ป่วยอยู่แล้วเนี่ยจะโดนหนักมาก
อืม
เราจะได้เลี่ยงทันครับจริงอยู่ มีคนหลายคนเอาหุ้นมาให้ดูแล้วเนี่ยพอร์ตเนี่ย บางทีเนี่ยเหลือหลักสตังค์
อืม
ค่ะ
เหลือหลักสตางค์ก็มีคือถือซื้อที่
ค่ะ
high นะแต่เหลือกำไรเหลือราคาหุ้นเหลือหลักสตางค์เนี่ย
อืม
ค่ะ
มันมีอย่างเงี้ยเกิดขึ้นอยู่เยอะ
อืม
แล้วมันก็ยังมีอยู่อีก แล้วมันก็จะมีแบบนี้มาเรื่อยๆเพราะฉะนั้นตรงนี้ระวังนิดนึงครับอยากให้ระวังคือยังไงก็ตามแบบเข้าใจว่าติดหุ้นครับแต่ว่าอยากให้ดูนิดนึงเพราะว่าหุ้นหลายตัวก็ยังมีราคาเหลืออยู่ให้ขายอยู่แต่บางตัวมาขายตอนหลักสตางค์ก็จะเหนื่อยแล้วจะลำบากแล้วนะครับ
อืม
ก็น่าจะประมาณเน้นประมาณนั้นไปก่อนครับตอนนี้
ค่ะคราวนี้มาสู่ปัจจัยประเด็นเรื่องของการเมืองกันบ้างค่ะ
ค่ะ
การเมืองเดือนสิงหามี2เรื่องทั้งก้าวไกลทั้งเรื่องของนายกเองอันนี้มองยังไงบ้างคะ
ก้าวไกลกับนายก เอาแบบตรงๆคอมเมนต์แบบนักการเมืองคอมเมนต์ไหม โอเคนะโอเคนะอันนี้ประมาณนี้นะมันจะมี
ค่ะ
ก้าวไกลวันที่7ถูกไหมครับ
อือหือ
คุณสมบัตินายกวันที่14แล้วก็คุณทักษิณวันที่
อืม
ค่ะ
19มีหมอดูบอกว่า น่าจะมีใครบางคนออกต่างประเทศเอาแล้วไง เขาเรียกว่าสร้างเรื่องอะเริ่มสร้างเรื่องแล้ว
อ่า
เอาเป็นว่าครับผมมองอย่างนี้ก็แล้วกันสำหรับผมเองหรือตลาดหุ้นเนี่ยผมว่า น่าจะใส่ใจแค่รายการเดียวครับ
อืม
อืม
คุณนายก14สิงหาคมทำไมถึงเป็นแบบนั้น
ค่ะ
เพราะว่า ทั้งสองทั้งก้าวไกลก็เป็นพรรคฝ่ายค้านถูกไหมก็ไม่ค่อยมีอะไรหรอกไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่แล้วพรรคสำรองก็น่าจะมีแล้วด้วย
อืม
คุณนายกอดีตนายกก็คุณทักษิณเองนั้นท่านก็ไม่ได้อยู่ในตรงนี้อยู่แล้วนะครับท่านอาจจะไปเป็นที่ปรึกษาอะไรก็แล้วแต่ก็
ค่ะ
ไม่ได้ตรงๆเราขอวิเคราะห์เราขอมองเฉพาะคุณเศรษฐา ไม่ได้มองว่าเข้าข้างใครหรือว่าเป็นอะไรแต่อยากจะมองว่า
อือหือ
ถ้าเกิดคุณเศรษฐาอยู่เนี่ยจะดีกว่าครับใช้คำอย่างนี้ดีกว่าเพราะว่าสีแดงๆเนี่ยสีเขียวๆเนี่ยถ้านายกรอด ก็คือเพราะอะไรว่าทำไมถึงว่านายกรอดจะดีกว่าเพราะว่าตอนนี้รัฐบาลเองกำลังค่อยๆต้วมเตี้ยมต้วมเตี้ยมหลังจากที่นอนมาประมาณปีหนึ่งก็เริ่มลุกขึ้นมาต้วมเตี้ยมต้วมเตี้ยมหัดเดิน
อืม
ในประมาณครบรอบ12เดือนแล้วก็เริ่มหัดเดินแล้วเริ่มจะออกมาตรการเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเกิดหัวเรือไม่อยู่เนี่ย มันจะทำให้มาตรการ ยิ่งเป็นมาตรการหัวเลี้ยวหัวต่อคือ Digital Wallet เนี่ย
อืม
ทุกวันนี้ผมยังไม่รู้ว่ามันใช้ยังไง มันจะไปลำบากมากเลยเพราะว่ามันจะเกิดความสะดุดเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านอยู่ดีกว่าครับแต่ท่านไม่อยู่เนี่ยมันก็เหมือนกับคุณก็ต้องมานั่งดูกันใหม่เลย
ค่ะ
พรรคร่วมจะเป็นยังไงอะไรจะเป็นยังไงจะลำบากมัน14สิงหาคมเนี่ยผมสนใจแค่วัน14สิงหาคมอย่างเดียวเลยถ้าท่านอยู่
ค่ะ
อย่างน้อยก็ดีกว่าผมก็มองว่าถ้าท่านอยู่นะผมก็ไม่ได้บอกว่าหุ้นจะไปไกลนะท่านอยู่ก็1350ก็มีโอกาสได้เห็น
อืม
อะไรแบบนั้นครับขอให้ท่านอยู่มากกว่านะครับเพราะว่ามันจะดีกับตลาดหุ้นมากกว่า นะครับ
อืมอืม
ก็ประมาณนั้นครับ
การเมืองประมาณนี้อย่างนี้นักลงทุนควรวางกลยุทธ์การลงทุนยังไงดีคะพี่มงคลคะเอาระยะสั้นช่วงนี้ก่อนนะคะ
โอ้ระยะสั้นนี่คือขายฮะระยะสั้นนี่คือเพราะว่าถ้าเกิดเรายึดหลักของการเทรดเป็นหลัก
ค่ะ
เทคนิคค่อนข้างสำคัญ
อืม
Fundamental เนี่ย เป็นตัวรอง แล้วก็ปรากฏว่าเมื่อกี้ที่ผมเรียนข้างต้น Fundamental กับเทคนิคมันสอดรับกันอยู่
อืม
มันไปทางเดียวกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ confirm เลยว่ามันคือการขายจบรอบ จบการ rebound แล้วก็ไปรอแนวรับ 1,310 1,300 แล้วก็ 1,288 ตามลำดับว่าจะไปถึงตรงไหน
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ยัง confirm เป็นวันที่ 2 ในการขายหุ้นนะครับ แล้วก็ถอยไปรอดู วันนี้หุ้นที่จะถือตอนนี้จริงๆ เอาเป็นจริงๆก็จะมีอยู่แค่ อันนี้เอาออกนะ มันจะมีอยู่แค่ที่ผมให้ผมมองไว้นะ
ค่ะ
3 ตัวครับ WHA นะครับ ตัว True แล้วก็ตัว Gulf Energy
ค่ะ
ค่ะ
ตัว ดูกราฟกันนิดนึงไหม ตัว True นะ ตัว True เนี่ยเรามองกลยุทธ์เมื่อกี้เนี่ย ถ้าเกิดใครอ่านทันเนี่ยผมมองไว้ที่ประมาณ 9.20 บาท จะเห็นว่า True หลังจากที่รวมกิจการแล้วตอนนี้เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆแล้ววันนี้
อืม
True จะส่งงบการเงินด้วยนะครับ
อืมวันนี้ใช่ไหมคะ
True จะส่งงบการเงินด้วยแล้วอย่าไปดูแต่ Net Profit ครับ ดู EBITDA เป็นหลักครับ True เป้าหมายเรามองประมาณ 9.50 บาท จังหวะตอนนี้ก็น่าจะพอซื้อได้อยู่นะครับ
ค่ะ
WHA
ว่าค่ะ
นะครับ WHA ตอนนี้ก็เหตุผลที่ผมมอง WHA ผมมองอย่างเดียวคือเขาเป็นคนฉวยโอกาสครับ
ค่ะ
เป็นคนพวกฉวยโอกาส แต่การฉวยโอกาสของเขาเป็นการฉวยโอกาสในทางที่ดีนะ
อืม
เพราะว่าอุตสาหกรรมตอนนี้เนี่ย เงินลงทุนจากจีนเข้ามาเยอะ ต่างชาติเข้ามาเยอะ
อืม
เขาว่าเป็นอุตสาหกรรมหนึ่งที่ได้ประโยชน์จากเรื่องนี้อยู่
ค่ะ อืม
มันมองว่าณราคา 5.20 บาทเนี่ยมันมีการ correction มาระดับหนึ่งแล้ว
ค่ะ
ก็น่าสนใจฮะ แล้วก็เป้ามองว่าสักประมาณสัก 5.50 บาท
อืม
นะครับ ตัว WHA นะครับ สุดท้ายคือตัว เจ้าพ่อตลาดหุ้น
กับ
เอ้ยไม่ใช่ หุ้นใหญ่ตัวหนึ่งของตลาด ซึ่งได้อานิสงส์จากการรวมกิจการ
ค่ะ
ซึ่งเราก็ตอบยากแล้วว่ามันจะไปได้ถึงขนาดไหน เพราะว่าเวลามันจะรวมกิจการเนี่ย target price มันไม่มีแล้ว มันก็คือ
อืม
ratio 1.7 1.8 เท่าของ
ค่ะ
อินทัชระหว่างอินทัชกับตัวกัฟแล้ว ก็วิ่งไปได้เรื่อยๆแล้ว
อืม
จะเท่าไหร่ก็ไม่รู้ แต่ว่าผมมองว่า 17 บาทนะครับ ยังน่าสนใจพอไหว ถ้าลงมาก็น่าเล่นได้ นะครับ ตัวนี้ครับ
อืม
ก็มอง ฝากไว้ครับ ก็ target หรือมองสั้นๆ ก็สักประมาณ 50 บาทตัวนี้ครับ
ค่ะ
อ่าค่ะ
3 ตัวครับ True WHA แล้วก็ตัว Gulf Energy ครับ
พี่มควรพูดเรื่องโรงไฟฟ้าหน่อยได้ไหมคะพอดีมีประเด็นเข้ามาที่เตรียมจะประมูลโรงไฟฟ้าแล้วค่ะอันนี้เรามีมุมมองยังไงบ้างคะเพราะว่า 3,600 เมกะวัตต์เนี่ยจะออกหนังสือเชิญชวนภายใน 2-3 เดือนนี้แล้วเชื่อว่าน่าจะมีผลต่อโรงไฟฟ้าแล้วก็เมื่อกี้พี่มงคลก็เชียร์หุ้นโรงไฟฟ้าตัวหนึ่งด้วย
ครับก็แต่จริงๆเชียร์โรงไฟฟ้าตัวกัฟเนี่ยผมไม่ได้เราก็ไม่ได้มองเรื่องโรงไฟฟ้าเป็นหลักด้วยเรามองเรื่องการลงทุนในธุรกิจอื่นเพราะว่าเรามอง
อืม
ค่ะ
ว่าต้องเข้าใจก่อนว่าโรงไฟฟ้าโดยรวม
อืม
ธุรกิจเนี้ยมัน growth มันตัน
ค่ะ
growth มันตันแม้ว่าคุณบีจะบอกว่ามันจะมีการปลดล็อกอีกตัวหนึ่งคือการประมูลไฟฟ้าพลังงานทดแทนรอบที่2 3,000 เมกแล้วก็
ค่ะ
อนุญาตให้ คนที่เคยไปฟ้องร้อง
กปภอืมอืม
รัฐบาลหรือภาครัฐเนี่ย ก็พูดตรงๆก็คือเขาระบุไปที่ตัว EA นั่นแหละ
ค่ะ
สามารถเข้าประมูลได้ด้วยก็ตาม
อืม
อืม
การประมูลครั้งนี้ครับถามว่ามันดีกว่าไม่มีเอางี้ดีกว่าผมใช้คำว่าดีกว่าไม่มีเพราะอะไรเพราะว่าการประมูลครั้งนี้อย่างน้อยสุด
ค่ะ
growth ซึ่งคุณหาที่อื่นลำบากเนี่ยคุณมาหาจากตรงนี้ได้พวกบีกิมพวกอะไรก็ตามโรงไฟฟ้าทดแทนพวกกันกุลกัฟเองก็คงมา ลงมาเล่นตรงนี้เหมือนเดิม นะครับแล้วก็ได้โปรเจกต์ไปเรื่องผลตอบแทนผมเชื่อว่าไม่ค่อยอาจจะไม่ได้เท่าเดิมหรอก อย่าไปเทียบอะไรกับ adder เลยนะ adder เนี่ยมันสุดๆอยู่แล้ว
ค่ะ
ไอ้ที่เหลือเนี่ยยิ่งประมูลไปเนี่ยผลตอบแทนมักจะยิ่งต่ำลง
อืม
ขึ้นอยู่กับต้นทุนที่คุณได้มากับวัตถุดิบที่กับตัวโปรเจกต์ละคุณได้ต้นทุนต่ำคุณอาจจะมี
ค่ะ
return มากกว่าคนอื่นแต่ผมมองว่า มีดีกว่าไม่มีเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ได้อานิสงส์กันไป
อืม อืม
คนที่เข้าประมูลแล้วก็คนที่ได้ชนะการประมูลด้วยแต่ว่าผลตอบแทนยังไงก็ตามมันไม่มีทางเอาไปเทียบกับของเก่าได้นะครับ
ค่ะ อืม
นี่คือมุมมองของผมครับกับโรงไฟฟ้าครับ
ก็คือ return อาจจะลดลงจาก ระบบอัตราซื้อขายไฟในช่วงที่ผ่านมาใช่ไหมคะพี่มงคล
ถูกครับไม่ว่าจะเป็น add in หรือ feed in tariff รุ่นแรกรุ่น2หรืออะไรก็ตามไม่มี
อืม
ผมว่าถ้าเกิดดูจากราคาแล้ว ไม่น่าจะเท่าหรอกครับ ไม่น่าจะเท่าแล้วก็ยิ่งอย่าลืมว่ารัฐบาลชุดนี้เนี่ยเป็นรัฐบาลชุดที่ต้องการค่าไฟต่ำด้วย
อืม
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็น่าจะทำให้การราคาขายไฟฟ้ากับภาครัฐเนี่ยยังไงก็ตามน่าจะต่ำ
อย่างนี้พี่มงคลจะสรุปกลยุทธ์ของกลุ่มโรงไฟฟ้ายังไงคะเพราะว่าแฟนคลับเยอะเหลือเกิน
นะครับน่าจะต่ำ เข้าใจครับโรงไฟฟ้าเนี่ย หา growth รอบใหญ่เนี่ยบอกได้เลยว่าอย่าไปหากับโรงไฟฟ้าครับ
ค่ะ
ไม่มี
อืม
แล้วไม่ว่าจะเป็นโปรเจกต์ใหญ่หรือตัว return ที่จะได้จากโปรเจกต์ใหม่
อืม
แต่โรงไฟฟ้าที่คุณจะต้องไปมองหาคือโรงไฟฟ้าที่พยายามจะไปสร้าง
อืม
growth ตัวใหม่หรือไปหา
อืม
S curve ตัวใหม่
ค่ะ
อืม
พวกนั้นนะอย่างเช่นเคยเกิดขึ้นกับ EA มาแล้ว EA ไปทำแบตเตอรี่แต่ปรากฏว่ามันก็อย่างที่ว่าที่เห็นนะพอคุณไปหา
ค่ะ
S curve ตัวใหม่แล้ว S curve ตัวนั้นมันพลาดเนี่ยมันก็จะเจ็บไปนะครับ
อืม
อืม
แต่ว่า Gulf Energy เป็น S curve ตัวใหม่เรื่องธุรกิจ IT
ค่ะ
ด้าน IT Data Center โอเครอดไป
ค่ะ อืม
นี่กูผมว่าเวลาเราลงทุนในโรงไฟฟ้า เราต้องไปหามองหาแบบนั้นแล้วครับ
อืม
ซึ่งวันนี้ Gulf เขาไปแล้ว EA เนี่ยไปแล้วแล้วก็จบแล้วด้วยมั้งนะครับส่วน Gulf นี่กำลังจะเดินหน้าต่อ
ค่ะ อื
B.Grimm กับ
ม
GPSC เนี่ยก็ต้องไปวัดดูครับว่าเขาจะหา growth story ของเขาเองเนี่ยได้วันไหน นะครับดูแค่นั้นฮะอย่าไปผมไม่ได้มองโรงไฟฟ้าเลยผมมองธุรกิจอื่นที่จะเข้ามาแทนมากกว่านะครับนี่คือวิธีการลงทุนครับให้ไปมองธุรกิจใหม่ๆที่
ค่ะ
น่าจะดีนะครับ
คือถ้าชอบโรงไฟฟ้าเนี่ยก็ควรเป็นโรงไฟฟ้าที่มีการ diversify ตัวธุรกิจใหม่ๆมีรายได้อื่นๆเข้ามาเสริมใช่ไหมคะก็ตอนนี้ก็คงตัวเดียวแล้วมั้งคะ
ถูก แน่นอนนะแน่นอน
กับ
กราฟ Energy
มันเหลืออยู่ตัวเดียวแล้วล่ะเพราะว่ามันบีกิมก็ยังเข้าใจได้ว่าบีกิมเขา
เหลืออยู่ตัวเดียวแล้วค่ะ
nature เขาเป็นโรงไฟฟ้า ล้วนๆแท้ๆเลย
Core Business ก็ยังเป็นโรงไฟฟ้าเป็นหลัก
ใช่ครับทั้งหมดมันก็ไม่มีใครแบบที่จะตอนนี้ไม่มีใครมีนโยบายที่จะไปทางอื่นเลยนะมี GPSC กับ
มี GPSC ทำแบตเตอรี่นะคะ
EA
อืม
ใช่แต่อย่าลืมนะครับธุรกิจแบตเตอรี่เนี่ยมันเป็น question mark มากๆสำหรับนักลงทุนทั่วไป
อืม
นะครับเพราะว่าขนาดต่างประเทศยังเลือดสาด
อืม
อืม
นะครับในเมืองไทยนี่เอาเทคโนโลยีคนอื่นมาเนี่ยก็แล้วมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆด้วยนะครับจะเป็นยังไง นะครับ
อ่ะ ก็
ค่ะ
ระมัดระวังเรื่องการลงทุนหุ้นโรงไฟฟ้านิดหนึ่งในช่วงนี้ค่ะโกดอาจจะต่ำแต่ว่าตัวไหนที่มีการกระจายความเสี่ยงธุรกิจก็ยังถือว่ามีความน่าสนใจอยู่บ้างค่ะ
ถูก
อืม
ก็ยังไงวันนี้ก็ขอบคุณพี่มงคลมากๆเลยนะคะที่มาให้ข้อมูลกับพวกเรานะคะสวัสดี
ใช่ครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดี
ค่ะ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะ